สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะเราสนทนากันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาพวกเราเป็นชาวพุทธนะคะเราควรจะทำอะไรบ้างวันนี้ค่ะได้รับเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระครูวินัยธรกิตติศักดิ์โคตมสิตฺโสหรือว่าท่านศ.สียวนนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพท่านพระอาจารย์เมตตาเราค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะเมื่อวานนี้ได้สนทนาธรรมพระอาจารย์ได้ ให้เห็นถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาแล้วนะฮะพระอาจารย์คะถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราในฐานะชาวพุทธเนี่ยเราควรจะทำยังไงครับทำบุญเวียนเทียนอย่างนั้นพอไหมคะพระอาจารย์คะ
เวียนเทียนเนี่ยเป็นมหานิยมที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณ
อืม
คือไม่ควรเลิกแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรไม่สามารถไปได้อะไรนั่นก็อีกเรื่องนะ
เจ้าค่ะ ก็เวียนเทียนออนไลน์เหมือนช่วงโควิดใช่ไหมคะ
อ่าได้ได้ได้แต่แต่แต่ส่วนใหญ่วัดใกล้บ้านเท่านั้น
ค่ะ
เราไปเวียนเทียนและการไปเวียนเทียนเนี่ยเป็นเรื่องของการที่รักษาธรรมเนียม หลายๆอย่างด้วยกันแล้วก็ทำให้จิตใจสงบแต่ต้องให้จิตใจสงบจริงๆคือที่เดินไปแล้วก็เห็นอยู่บ่อยๆนะ
อือหือ ค่ะ
คุยกันไปเรื่อยๆเราอย่าไปดูแบบของคนอื่นมันคือบอกว่าพระยังคุยเลยอย่าไปเอา
อืม
คือเอาว่าถูกต้องอย่างไรอย่าไปคุยขณะเดิน ทำไมว่าอย่าคุยอ่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะต้องการให้จิตสงบรอบแรกนึกถึงพระพุทธเจ้ารอบสองนึกถึงพระธรรมรอบสามนึกถึงพระสงฆ์และการเวียนเราต้องรู้ด้วยเวียนทำไมเพราะการเคารพนี่ไม่เหมือนกันสมัยก่อนนี่การเคารพ พระเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ย
เจ้าค่ะ
ท่านจะเดินเวียนทำประทักษิณรอบพระพุทธเจ้าแล้วไป
อ่า
อ่าเรียกว่าเป็นการเคารพชนิดหนึ่งโดยไม่ต้องไหว้
ค่ะ
ลุกขึ้นยืนก็เป็นการแสดงความเคารพยกมือไหว้ก็แสดงความเคารพเดินเวียนก็เป็นการแสดงความเคารพแต่เลิกไม่ได้ทำมานานแล้ว เราก็เลยเอ๊ะจะเอาเอาเรื่องนี้ มาไว้ตรงไหนอนุรักษ์การเคารพเอาไว้ตอนเวียนเทียนกันแล้วกัน สมมติพระพุทธเจ้าอยู่ในพระโบสถ์ในโบสถ์ แล้วก็เดินเวียนเหมือนกับพระสมัยก่อนที่ท่านเดินเวียน
เจ้าค่ะ
และขณะที่เราทำความเคารพ เราจะไปแสดงอาการ พูดเล่นพูดหูคุยคุยอะไรก็ตลอดอย่างนี้ก็อยู่บ้านน่ะดีแล้วนะ
ไม่ได้
<laughs> แต่ถ้าหากว่าไปต้องไปให้แบบจิตสงบจะสวดจะอะไรเนี่ยคือการทำในวันนั้นเราจะได้ประโยชน์ถ้าไปอย่างนั้น
อืม
ไม่ได้ไปอบรมบุญสั่งสมบุญนะไปสั่งสมบาปนะ เพราะอาการที่แสดงออกไม่ได้มีความคารวะอะไรเนี่ย
อืมค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นความก้าวร้าวซะด้วยซ้ำไปไม่สนใจนะพุทธเจ้านั่งอยู่นั่นตอนนั้นเดินคุยกันด้วย
แสดงว่าต้องไปด้วยจิตและกิริยาที่เคารพสักการะ
อ่า
พระพุทธเจ้าจริงๆนี่คือจะเป็นการเวียนเทียนที่ถูกต้องเหมาะสม
เขาทำ
เป็นบุญเป็นกุศลนะเจ้าค่ะ
เขาทำอะไรเช่นวัดนี้มีเทศวัดนี้มีนั่งสมาธิหน่อย
เจ้าค่ะ
ถ้ามีธุระรีบไปก็เป็นไรแต่ว่า คือไม่ต้องรีบหรอกวันนี้หยุดแล้วนี่เขาให้หยุดตั้งหลายวันเลยใช่ไหม <laughs> เออเราก็ฟังเทศหน่อยบางคนพอถึงเวลาฟังเทศหนีกลับไปแล้ว
อ่า พระอาจารย์ครับมีคนก็ถามเหมือนกันนะว่าเอาละการนั่งสมาธิการฟังเทศน์การถวายสังฆทาน อันไหนได้บุญมากกว่ากันได้บุญต่างกันยังไงเจ้าคะอ่าจะได้ทำถูกค่ะอืม
คือตำราที่เราเรียนกันมาว่าสังฆทานเนี่ยเป็นบุญใหญ่ที่สุดแต่ว่าไปเทียบกับการทำบุญที่เป็นปุคลิกทานหมายว่า คือทำกับรูปใดรูปหนึ่ง
เจ้าค่ะ
อ่าเป็นบุญน้อยคาถาองค์ใดองค์หนึ่งแล้วเราก็ให้แต่ว่าทำกับสงฆ์เนี่ยหมายถึงทำเป็นแบบของกลางนะของกลาง ไม่เป็นของรูปใดรูปหนึ่งเหมือนเป็นกองกลางข้าวสารไปวางไว้น้ำไปวางไว้พระรูปไหนไม่มีก็มานี่เรียกว่าสังฆทานโดยแท้
เจ้าค่ะอืม
ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
เทียบกันอย่างนั้นแต่มาเทียบกับสมาธิไม่ได้จะบอกว่าบุญมากบุญน้อย เพราะมันคนละอย่างกันเลย เพราะบางอย่างไม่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 ควรเทียบบางอย่างเทียบไม่ได้
ค่ะ
เพราะคนละส่วนกันนั่งสมาธิไม่ได้ต้องการบุญนั่งสมาธิไม่ต้องการความดีนั่งสมาธิไม่ต้องการความชั่วนั่งสมาธิไม่ต้องการบาปนั่งสมาธิต้องการให้สิ้นทุกข์
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ คนละวัตถุประสงค์กัน
คนละประเด็นเลย
อ
คนืละประเด็น
มเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ถ้าเทียบกันนะ ทำบุญกับพระ กับพระในบ้านดีกว่าพระทั่วไปไม่ต้องทำ
อ๋อใช่ใช่เคยได้ยินอยู่ค่ะ
เราก็เลยตัดสังฆทานไปเลยและสังฆทานว่าทำบุญกับสงฆ์มากกว่า แล้วจะมาทำยังไงล่ะทีนี้เพราะเราไปเทียบกับพ่อแม่พ่อแม่ต้องแยกไว้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ไปบอกว่าทำบุญกับพระในบ้าน และพระอื่นแล้วทำไงไม่ได้หมายความว่าพระกลัวอดหมายความว่าพระอรหันต์เราก็ไม่ได้ทำสิอรหันต์จริงๆเราก็ไม่ต้องทำ
เราก็พลาดจากการได้ทำบุญใหญ่อีกแบบหนึ่ง
อ่าคนละส่วนกัน
อืมเจ้าค่ะโอ้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามุ่งปรารถนาจะได้ทำบุญทำดีเราก็ควรทำในทุกๆแบบ
อ่า
ดูแลพ่อแม่ก็ต้องดูแล นั่งสมาธิก็ต้องทำใช่ไหมครับเวียนเทียนก็ต้องทำถวายสังฆทานก็ ควรจะทำต้องทำทั้งนั้นใช่ไหมเจ้าครับอาจารย์
ฉะนั้นถ้าเราเปรียบอย่างนี้ ว่า ทำบุญกับพระในบ้านดีกว่าพระในวัดอะไรนะ
ค่ะ
มันกลายเป็นเอาตามาเทียบกับหู โอ้หูดีกว่าตาดีกว่า
อืม โอ้เทียบไม่ได้
เพราะฉะนั้นหูตึงนี่พุยได้ที่ไหนเลย ใช่ไหมมันต้องได้ยินอยู่
<laughs> ไม่ได้ ใช่ค่ะใช่
ตาบอด มันไม่ได้เลยมันต้องครบหมดเลยทุกอย่างลมหายใจหายไม่ใจให้ไม่เข้าไม่ออกตายเลยทีนี้
สาธุชัดเจนเลยนะฮะพระอาจารย์คะแล้วอย่างในส่วนของวันเข้าพรรษาหลายคนจะมีการตั้งปณิธานเช่นงดเหล้าเข้าพรรษาเข้าพรรษาจะไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเข้าพรรษานี้เราควรจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์คะ
บางคนบอกว่าทำไมไปทำเข้าพรรษาเข้าพรรษาแค่สามเดือนทำไมไม่ทำนอกพรรษา อันนี้มันมัน
<laughs> เก้าเดือนเลยคะ
มันกลายเป็นเสียดสีเฉยๆนะ
อืม
คือเขาทำได้สองวันสามวันก็เป็นเรื่องของความดีดีกว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
เขาเอาพรรษามาเป็นเครื่องเป็นกรอบความดีเพื่อจะไม่ทำความชั่วควรจะเชียร์ควรจะชมไม่ใช่ว่าบอกทำไมไม่ทำนอกพรรษา เออให้มัน
อย่าแซวอย่าแซวเขานะฮะ
คือถ้าทำในพรรษาได้เนี่ยต่อไปเขาก็อยากเออมันดีนี่นะ
อ่า
เออมันมีความสุขเนี่ยมันไม่เดือดร้อนนี่นะ
ใช่ ค่ะ
อ่า ทำไมจะต้องจะต้องไปเสียดสีเขาคนทำความดีต้องยกย่องความดี
ให้กำลังใจใช่ไหมฮะอืม
คือคือชอบเทียบชอบเปรียบกันอยู่ด้วยชอบเปรียบไม่รู้จะอะไรว่าสร้างวัดทำไมสร้างโรงพยาบาลดีกว่าพระท่านก็สร้างโรงพยาบาลไว้ตั้งเยอะแยะมากมายก่ายของฉะนั้นอย่าไปบางอย่างเปรียบไม่ได้เทียบกันไม่ได้
เจ้าค่ะอืมฉะนั้นเราก็ควรที่จะตั้งปณิธานทำสิ่งดีๆถึงแม้ว่าจะในช่วงระยะเวลาเข้าพรรษาสามเดือนอาจจะไม่ได้ยาวนานนักแต่ถ้าทำได้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างแท้จริงอะนะฮะพระอาจารย์คะและในขณะเดียวกันนะนะในวันสำคัญที่จะมาถึงไม่ว่าจะเป็นวันอาสาฬหบูชาหรือว่าวันเข้าพรรษานะฮะพระอาจารย์อยากจะฝากถึงญาติโยมพี่น้องประชาชนให้ได้คิดทิ้งท้ายอย่างไรเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
คือถือว่าเป็นโอกาสอันงดงามที่สุด โอกาสอื่นไม่มีอ่ะ ที่เราจะทำใจให้เราเกิดความดีปฏิบัติอะไรให้เกิดทำอะไรให้ตัวเองเนี่ย พอถึงเข้าพรรษาเนี่ย โอ้ได้โอกาสแล้วถ้าลูกบวชแล้วบวชพร้อมไปกับลูกเลยทำอะไรดีๆไม่ใช่ว่าไปห่มพระเหลืองนะ
ค่ะ
เออลูกทำดีแล้ว
บวชใจอืม
เออดีลูกสาศีสาศีสองร้อยยี่สิบเจ็ดเอาเราเอาห้าพอก็ก็มันกลายเป็นเพราะว่าพอลูกบวชเนี่ย
<laughs>
พ่อเป็นพ่อพระ
อืม
แม่เป็นแม่พระน้องเป็นน้องพระพี่เป็น
พี่เป็นพี่พระอืม
โอ้เป็นโอ้โหเป็นกันทั้งบ้านเลยพลอยดีไปทั้งหมดเนี่ยฉะนั้นเอาพรรษานี่แหละมาเป็นเครื่อง ล้อมกรอบสร้างกรอบความดีให้กับตัวเอง แล้วชีวิตเราจะงดงาม
เจ้าค่ะสาธุนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์นะคะพระครูวินัยธรกิตติศักดิ์โคตมสิโสหรือว่าท่านสอศรียวนนะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพธิเมตตาเราในวันนี้นะคะกราบนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพร
ก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะทำบุญทำดีนะคะในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่จะมาถึงนี้นะคะแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะวันนี้เพื่อประชาชนดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ